สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้ลืมคำพูดตัวเองเนาะ วันนี้เรามาด้วยเมนูเส้นตำๆเส้นนะคะ แต่เป็นตำเส้นเล็กนะคะ ทุกคนตำเส้นเล็กนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็ก ตำใส่ไอ้นี่ค่ะหมึกกระดองนะคะ ทุกคน แล้วก็ นานแล้วไม่ได้กินตำเส้นเล็กเนาะ แล้วก็มีผักคะน้า มีแคบหมู มีผักกาดขาว แล้วก็มีผักกาดเขียวนะคะทุกคน เราจะไปแซ่บๆ แล้วก็มี ผักถาดอยู่ข้างล่างใหญ่เบ้อเร่อเลย เอาไว้ทานข้างล่าง ไม่มีที่วางจ้า ที่วางมันเล็กเนาะ ก่อนอื่นนะคะทุกคน เราขออนุญาต ดื่มแก้คาว ใครไม่ดื่มก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าว่ากันนะคะทุกคน อืม มันรู้สึกชุ่มคอ นี่เลยโซยปลาหมึกเลย โอ้โห ท้องว่าง ร้อนท้องเผาเลย นี่ค่ะ อืม คำแรกก็ได้เลยนะ อืม อืม กรอบมาก อืม อืม พันไม่เป็นเพื่อนๆขออนุญาตทำแบบ นี่ นี่ อืม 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 กรอบมาก ตำใส่ไอ้ใบ ผักใบเลื่อยนะคะทุกคน ต้นหอมใบเลื่อย อืม อืม อร่อย อร่อยจนขอซดน้ำนิดนึง อืม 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 คำใหญ่เกิน น้ำปลาร้าหน่อยๆ ปลาร้าบ้านเรานะคะเพื่อนๆ อืม ลวกเหนียวนิ่มมาก กระเด็นใส่ตา อืม เพื่อนๆเผ็ดไม่เผ็ดดูเอาขณะอากาศร้อนๆ อืม สุดยอดอยู่ตรงนี้เลย เผ็ดแล้วหยุดไม่อยู่ ไปให้สุด แสบปากลำบากตูด อืม อืม ทีหลังลวกเสร็จลวกลวก ลวกตั้งหนึ่งลวกห่อหนึ่ง อันนี้ลวกสองห่อ หรือเป็นเพราะเรา ทำเผ็ดเลย แซ่บมาก อยากได้ขนมปังไส้เค็มเนาะ คือตอนนี้ เหงื่อออก ทั่วรูขุมขนเลย ขณะอากาศหนาวๆ อืม ทำไมแซ่บขนาดนี้ แซ่บมาก เหงื่อ อืม อืม เผ็ดมาก อืมยาวจริง เอาไม่อยู่แล้วเพื่อนๆเผ็ดมาก เวลาหมดแล้วค่ะ แล้วก็เผ็ดมากเลยอ๋อลมออกหูเลยเพื่อนๆ อย่าเรียกอย่าเลียนแบบนะคะ ถ้าใครทำเผ็ดไม่ได้อย่าลอกเลียนแบบนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่า บ้านไร่จะทำอะไรมาให้เพื่อนๆทานดูอ่ามาทานให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคน ถ้าทำไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน แค่อ่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะทั้งน้ำหูน้ำตาไหล ดูเหงื่อออกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ไปหาทานไอศครีมก่อนค่ะ